ค่ะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาสัมภาษณ์พี่เมย์นะคะ ที่เป็นลูกค้าของโตเกียวมารีนค่ะพี่เมย์คะทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกใช้ประกันของโตเกียวมารีนนะคะ
เนี่ย แล้วหนูพิมพ์ถูกแล้ว
ค่ะ ก่อนหน้านี้คือเคยใช้ประกันอยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเราเสียค่าเบี้ยต่อปีเนี่ย20,000กว่าบาทแต่ในการเคลมแต่ละครั้งคือต้องเสียส่วนต่างค่อนข้างเยอะครั้งละหมื่นกว่าซึ่งเรามองว่ามันไม่โอเคเราก็เลยเหมือนเริ่มศึกษาหาประกันบริษัทอื่นจนมาเจอบริษัทโตเกียวมารีนนะคะซึ่งค่าเบี้ยค่อนข้างที่จะถูกและ
เนี่ยแซนด์วิชแฮมชีส แล้วก็เอาอะไรอีก น้องปานเอาอะไรเอใช่ไหม
แต่ละครั้งที่เคลมเนี่ยคือไม่ต้องเสียส่วนต่างเลยแทบจะไม่เสียส่วนต่างเลยและสามารถรักษาได้ทุกโรงพยาบาลเอกชน และใช้เวลาในการเคลมค่อนข้างเร็วเคยที่เจอเคลมเร็วสุดคือ3นาทีใช้เวลาเคลมในการ
เอเนาะ เอาเมยองเนสอันไหนอันนี้เหลืออันนี้
นั่นคือใช้เวลาแค่3นาทีคือค่อนข้างเร็วมากและมี
แล้วเอาอะไรอีก
คือที่ตอบโจทย์มากคือชอบที่ว่ามันมี OPD ด้วย IPD ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
และมีชดเชยรายวันให้ด้วยในกรณีนอนโรงพยาบาล
ขนมอะไรอ่ะ
ซึ่งเราก็เลยเลือกทำบริษัทนี้จนเราแบบว่า
พี่หนิงพี่หนิงไม่เห็นป้าย
พอเราทำเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่า เออมันโอเคมากเลยเราก็เลยแนะนำเพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร
ก็ ตอนนี้นะคะก็พี่เมย์ก็ได้ก้าวเข้ามาสู่ในอาชีพตัวแทนของโตเกียวมารีนเหมือนกันค่ะ
อันเดียวเหรอ
ขอถามพี่เมย์หน่อยค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเป็นตัวแทนของโตเกียวมารีนนะคะ
น้องแฟงเอาอะไรอีก เอาแค่แซนด์วิชเหรอ
ค่ะก็ด้วยความที่ว่าเราทำมาแล้วเนี่ยแล้วเราได้ใช้จริง
เอาอะไรสิบอกสิจะได้กิน มันต้องกิน
ได้ลองสัมผัสกับประกันตัวนี้บริษัทนี้จริงๆแล้วมันตอบโจทย์มากๆซึ่งเราอยากแนะนำให้คนรอบข้างได้ลองใช้ได้ลองสัมผัสกับเหมือนอย่างที่เราได้สัมผัสมาแล้วว่ามันดีจริงๆมันตอบโจทย์จริงๆเราก็เลยผันตัวเองมาเป็นตัวแทนค่ะแล้วพอมาเป็นตัวแทนเราก็เลยแนะนำกับคนที่สนิทและคนที่รู้จักให้เขาลองมาทำประกันโตเกียวมารีนดูซึ่งผลตอบรับค่อนข้างที่จะแบบดีมากเลยค่ะ
ค่ะก็ถ้าสมมติลูกค้าคนไหนสนใจนะคะก็สามารถทัก ทักในแฟนเพจของเราได้นะคะทั้งของหนิงและของเมย์ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ